สาขาวิชาการพัฒนาเด็กปฐมวัยในปัจจุบันได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของพัฒนาการและการเจริญเติบโตของเด็กในเมืองมหานครที่มีมากขึ้นและต้องได้รับการดูแลจากผู้เชี่ยวชาญที่สามารถเข้าใจและมีทักษะในการดูแลเด็กๆกลุ่มนี้โดยทางมหาวิทยาลัยนวมินทราธิราชได้จัดตั้งสาขานี้ขึ้นมาเพื่อรองรับนักศึกษาที่สนใจสาขานี้ ถ้าอยากทราบกันแล้วว่าสาขานี้มีเรียนอะไรกันบ้างไปดูกันเลย
สาขาวิชาการพัฒนาเด็กปฐมวัยของเราสร้างขึ้นมาโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อดูแลส่งเสริมและแก้ปัญหาพัฒนาการเด็กไม่ว่าจะเป็นเด็กที่ปกติเด็กพัฒนาการล่าช้าและเด็กพิเศษคนที่มีองค์ความรู้ในการพัฒนาเด็กตรงนี้ค่ะก็ยังน้อยอยู่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นครูปฐมวัยหรือไม่ก็เป็นนักจิตวิทยาคลินิกที่พัฒนาเด็กพิเศษเลยส่วนครูปฐมวัยก็พัฒนาเด็กปกติยังไม่มีสาขาอาชีพไหนนะคะที่พัฒนาบุคลากรขึ้นมาเพื่อส่งเสริมแล้วก็แก้ปัญหาเด็กโดยองค์รวมค่ะ
สาขาปฐมวัยของเรานะคะ เป็นสาขาที่เปิดใหม่นะคะ เปิดรับทั้งเพศชายและก็เพศหญิงนะคะ
สาขานี้ค่ะรองรับน้องๆที่มีความสนใจด้านพัฒนาการเด็กปฐมวัยไม่จำเป็นต้องเป็นคุณครูปฐมวัยก็ได้แต่เราก็สามารถพัฒนาเด็กปฐมวัยได้นะคะโดยที่มีอาชีพต่างๆรองรับ
เราสามารถต่อยอดไปได้หลายทางนะคะ ที่แบบไม่ใช่แค่อยู่ในแค่ศูนย์เด็ก เราอาจไปอยู่ในโรงพยาบาลที่ดูแลเกี่ยวกับเด็ก หรือว่าเป็นนักวิชาการเกี่ยวกับเด็กโดยตรง ถ้าน้องๆสนใจนะคะ
สามารถเข้ามาดูที่เพจนะคะชื่อเพจว่าวิทยาลัยพัฒนาชุมชนเมืองมหาวิทยาลัยนวมินทราธิราชค่ะ
และทั้งหมดนี้คือสาขาวิชาการพัฒนาเด็กปฐมวัยโดยเกิดจากความร่วมมือกันระหว่างคณะพยาบาลศาสตร์เกื้อการุณและวิทยาลัยพัฒนาชุมชนเมืองในการจัดการเรียนการสอนในสาขาวิชานี้ มหาวิทยาลัยนวมินทราธิราช เล็งเห็นความสำคัญของอาชีพที่ตอบโจทย์เมืองมหานครเพราะเมืองนี้ต้องการคุณเข้ามาร่วมพัฒนาเมืองมหานครไปกับเรา